ปริมาตรแห่งความสุขที่คุณออกแบบได้ ลองจินตนาการดูก็ได้นะครับว่าจากกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยที่เราเข้าไปอยู่ภายใน พอเป็นกล่องที่มันสูงขึ้น สอง ชั้นแบบนี้เนี่ยนี่เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นแบบนี้ คือเรามีพื้นที่ในแนวตั้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัง <laughs> โล่งแล้วก็โปร่งนะฮะเพราะว่าฝ้าเพดานมันสูงถึง สี่จุดสอง เมตรเลย เวลาผมมองลงไปด้านล่างเนี่ยฮะผมก็จะสัมผัสได้ถึงความแกลนนะเหมือนกับว่าเราได้ครอบครองพื้นที่ตรงนี้นะแม่ บรรยากาศมันดีนะฮะดีจนแบบลืมไปเลยว่าจริงๆเรากำลังทำงานยังรีวิวอยู่นะครับ สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผมแก๊ปธนเวชนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่โครงการ knightsbridge space rama 9 ครับ โครงการนี้เนี่ยเขามีความแตกต่างจากโครงการอื่นทั่วไปตรงที่ห้องพักของเขาเนี่ยจะออกแบบให้เป็นห้อง Duo Space นะครับ ก็คือห้องที่มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรครับ แล้วพื้นที่ภายในห้องนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชั้นแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โครงการนี้เนี่ยจะมีห้องพักทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ยูนิตครับและทุกๆยูนิตเนี่ยจะเป็น Duo Space หมดเลยนะครับ การที่เราอยู่อาศัยใน space ที่มันมีพื้นที่ในแนวตั้งเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากห้องแบบ Simplex ที่มีฝ้าเพดานสูงปกติทั่วไปยังไงบ้างเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ คำว่า Space ที่อยู่ในชื่อโครงการ knightsbridge space rama 9เนี่ยนะครับเป็นแนวความคิดหลักของโครงการเลยแล้วก็มาจากสองความหมายด้วยกันครับความหมายแรกก็คือ Space ที่แปลว่าที่ว่างครับเป็นที่ว่างที่เพิ่มขึ้นทั้งในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับทำให้เกิดฟังก์ชันที่แตกต่างแล้วก็เกิดความต่อเนื่องในรูปแบบการอยู่อาศัยที่มันพิเศษมากยิ่งขึ้นครับ ทางโครงการเองเขาก็มีสโลแกนที่ไปกับแนวความคิดนี้นะครับว่าปริมาตรแห่งความสุขที่คุณออกแบบได้ ความหมายที่สองก็คือ Space ที่แปลว่าอวกาศนะครับซึ่งทางโครงการก็หยิบมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็นำมาเป็นธีมในการตกแต่งหลายๆส่วนของโครงการเลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะขอเริ่มด้วยการพาทุกคนดูภายในห้องตัวอย่างก่อนเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงแนวคิดของห้องแบบ Duo Space กันครับ ห้องที่ผมอยู่เนี่ยเป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติผมเพิ่มความสูงให้กับห้องนะครับนี่เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นแบบนี้ หลายคนน่าจะรู้สึกเลยว่าโหเฮ้ยมันเป็นปริมาตรที่ดูแตกต่างนะ คำว่าปริมาตรที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็คือการนำเอาความกว้างความยาวมาคูณกับความสูงนะครับพอเป็นปริมาตรเนี่ยหน่วยมันจะเป็นลูกบาศก์เมตรแล้วลองจินตนาการดูก็ได้นะครับว่าจากกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยที่เราเข้าไปอยู่ภายในพอเป็นกล่องที่มันสูงขึ้นสองชั้นแบบนี้เนี่ยโอ้โหสเปซภายในเนี่ยมันต้องเปลี่ยนการรับรู้ของเราไปอย่างแน่นอนเลยนะครับ ทีนี้พอเป็นห้องนี้ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรแต่ความสูงจากพื้นถึงฝ้า สี่จุดสอง เมตรเนี่ยสเปซภายในจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูกันครับ ข้อดีข้อแรกของการมีห้องแบบ Dual Space ก็คือเรามีพื้นที่ใช้ชีวิตที่กว้างขึ้นมากขึ้นนะครับ และเราสามารถจะจัดแปลนได้ลงตัวแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ พื้นที่ของห้องนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรนะ แต่มันคือพื้นที่เฉพาะชั้นล่างเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเราได้พื้นที่ชั้นบนอีกด้วยนะ อีก สิบ กว่าตารางเมตรครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็น สี่สิบ กว่าตารางเมตรเลยแหละครับ ข้อที่สองคือเรามีพื้นที่ในแนวตั้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งพื้นที่ในแนวตั้งเนี่ยก็ทำให้เราเพิ่มฟังก์ชันที่มากขึ้นให้กับห้องของเราได้นะครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้ฮะเขามีการทำเป็นชั้นวางให้เราดูแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะทำเป็นชั้นวางหนังสือสูงขึ้นไปแบบนี้เลยก็ได้นะ หรือถ้าเกิดใครชอบแชนเดเลียก็สามารถจะเอามาตกแต่งห้องได้นะครับ พื้นที่ในแนวตั้งแบบนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้สเปซของห้องเนี่ยมันดูมีความพิเศษ แล้วก็ทำให้ความรู้สึกเวลาคนเข้ามาภายในห้องเนี่ยแล้วเจอการตกแต่งที่มันแปลกตาไปเนี่ยก็ทำให้ห้องดูมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ ข้อที่สามคือคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยที่มากยิ่งขึ้นนะครับ พอห้องเนี่ยมันสูง สี่จุดสอง เมตรแล้วเนี่ยการออกแบบช่องแสงเขาก็ออกแบบให้สูงแล้วก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้เราได้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในเยอะมากๆเลยครับ ก็ลดการใช้ไฟตอนกลางวันไปได้นะและถ้าเกิดใครกังวลเรื่องของความร้อนนะครับ ทางโครงการเองเนี่ยเขาจะติดตั้งเป็นกระจกเขียวตัดแสงให้นะครับ ซึ่งก็ลดความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในห้องได้เลยครับ ข้อที่สี่คือความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ การที่เรามีห้องนอนอยู่ด้านบนแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นบ้านได้มากขึ้นนะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลย เช่นสมมุติว่าถ้าเกิดมีเพื่อนมาเนี่ย เพื่อนเขาก็จะไม่เห็นพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นห้องนอนของเราด้านบนนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อนี้คือเรื่องของมุมมองหรือ perspective ที่แตกต่างนะครับ ข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้ทางสายตาอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะครับ เวลาที่เราเข้าไปในห้องแบบ simplex เนี่ย มุมมองของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ แต่พอมันเป็นห้อง dual space นะครับ เราจะเห็นว่ามุมมองที่มันเชื่อมต่อเนี่ย มันจะมีความ flow ต่อเนื่องระหว่างด้านล่างกับด้านบน แล้วก็ลอยไปได้แบบหลายจุดเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติผมอยู่ด้านบนตรงนี้เนี่ย เวลาผมมองลงไปด้านล่างเนี่ยฮะ ผมก็จะสัมผัสได้ถึงความแกลนนะ เหมือนกับว่าเราได้ครอบครองพื้นที่ตรงนี้นะ มันเป็นหนึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่เราจะสัมผัสได้ครับเวลาเรายืนอยู่บนที่สูงแล้วมองลงไป ในขณะเดียวกันเราก็สามารถจะมองไปเห็นวิวภายนอกได้ไกลๆ ไม่ว่าจะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนเลยนะครับ กลับกันครับถ้าเกิดว่าผมนั่งอยู่บริเวณโซฟาด้านล่าง แล้วมองขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะสัมผัสได้ถึงความโล่งแล้วก็โปร่งนะครับ ซึ่งนี่ก็คือข้อดีทั้งหมดที่รวบรวมมานะครับกับแนวคิดของห้องแบบ Dual Space อันนี้ก็เป็นเพียงห้องตัวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องตัวอย่างอีกหนึ่งห้องกันครับ ห้องตัวอย่างอีกห้องที่พามาดูจะเป็นห้อง two bedroom ขนาด สี่สิบสองจุดหก ตารางเมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นยูนิตพิเศษบนชั้น หก ครับ ชั้นนี้เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์พื้นที่ส่วนกลางเป็น private garden ด้วยนะครับ ก็คือเป็นสวนส่วนตัวที่มีเฉพาะให้สำหรับลูกบ้านที่อยู่ชั้นนี้เลยนะครับ คุณสามารถจะออกไปใช้พื้นที่สวนเพื่อผ่อนคลายออกกำลังกายได้เลยนะครับ ห้องนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ แปดจุดสอง เมตรนะครับ แล้วก็จริงๆแปลนของทุกๆยูนิตเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันตรงที่ว่าพอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับส่วนของครัวก่อนเลย โดยทางโครงการจะให้เป็นแบบ fully fitted ทุกยูนิตเลยนะครับ ดีไซน์ของชุดครัวเนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะ top จะเป็นหินสังเคราะห์สีขาวนะครับ หน้าบานจะเป็นสีเทาอ่อนแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจาน มีเตาไฟฟ้า มี hood ของเฮเฟเล่ให้นะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งประตูบานเลื่อนไว้ให้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเลื่อนปิดได้ก็ป้องกันกลิ่นเนี่ยเข้าไปรบกวนภายในบริเวณส่วนของนั่งเล่นละครับ แล้วก็ส่วนของพื้นจะให้เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ แต่พอเปลี่ยนเข้าไปสู่ในส่วนของนั่งเล่นแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้ครับ เข้ามาเจอกับส่วนของนั่งเล่นแล้วก็รับประทานอาหารที่เชื่อมต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงฝ้าบริเวณนี้เนี่ย สี่จุดสอง เมตรเลยแหละครับ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สเปซภายในเนี่ยมันดูโล่งมากๆเลยนะครับ และยิ่งเมื่อรวมกับกระจกบริเวณนี้เนี่ยที่มันสูงไปเกือบจะถึงฝ้าเลยนะ แล้วก็มันเป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้ด้วยนะครับ แสงธรรมชาติเข้ามาด้านในค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เราจะมองออกไปเห็นพื้นที่สีเขียวภายนอก ซึ่งก็ทำให้เราสดชื่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าม่านเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นผ้าม่านสูงมากๆเลยนะทางโครงการเขาให้ผ้าม่านมาเลยนะครับ ซึ่งนอกจากเราจะสามารถควบคุมผ่านสวิตช์เปิดปิดตรงนั้นได้แล้วเนี่ยนะฮะ เราสามารถควบคุมผ่านระบบ Home Automation ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะควบคุมได้ทั้งไฟ ทั้งแอร์ ผ้าม่าน แล้วก็ประตูได้เลยละครับ ควบคุมผ่านทาง iPad หรือว่ามือถือของเราก็ได้ครับ ภายในห้องนอนเองก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับโต๊ะหัวเตียงฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นห้องที่ฝ้าเพดานสูงเนี่ย เราอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของชุดเตียงเราก็ได้นะ ให้เป็นชุดเตียงที่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับการนั่งทำงานเลย อาจจะเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนเตียงเนี่ยยกขึ้นไปอยู่ด้านบนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มฟังก์ชันในการทำงานให้กับห้องห้องนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ อยากจะให้ทุกคนดูพื้นที่ว่างบริเวณข้างๆบันไดตรงนี้นิดนึงนะครับ เขามีการเว้นพื้นที่ว่างแบบนี้ไว้เพราะว่าเขาดีไซน์เป็นช่องสำหรับเก็บของด้านข้างของบันไดนะครับ นี่มีสองช่องตรงนี้เลย แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเก็บของใต้บันไดอีกด้วยนะครับ ก็เป็นความตั้งใจในการที่พยายามจะสร้าง storage หรือว่าพื้นที่เก็บของให้กับลูกบ้านได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้เราขึ้นไปดูด้านบนกันต่อนะฮะ ด้านบนจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนแล้วนะครับ ซึ่งความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรนะครับ ห้องนี้เนี่ยที่เขาตกแต่งมาให้ดูจะเห็นว่าในส่วนของราวกันตกเนี่ยก็จะค่อนข้างเปิดโล่งเลย แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นกระจกนะครับ ซึ่งก็ดีกว่าการที่เราเลือกเป็นแบบทึบนะ เพราะว่ามันจะทำให้ห้องเนี่ยดูอึดอัดแล้วก็ดูทึบตันมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นบริเวณชั้นบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ว่างโดยรอบเตียงนะ ซึ่งสามารถจะวางโต๊ะหัวเตียงได้นะครับ แล้วก็จะมีห้องที่แยกไปเป็น walk-in closet นะครับ แล้วก็มีมุมสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งด้วยแหละฮะหลังจากที่ได้เห็นข้อดีของห้องแบบ Dual Space ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะมาพูดถึงข้อที่เราต้องนำมาพิจารณาเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตำแหน่งห้องน้ำครับที่อยู่ด้านล่างเนอะแต่ว่าส่วนของห้องนอนแล้วก็ Walk-in Closet เนี่ยอยู่ด้านบน ก็อาจจะมีความไม่สะดวกเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของการแต่งตัว หรือว่าถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยเราเกิดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระยะความสูงจากพื้นถึงฝ้าครับ ก็จะมีในพื้นที่ส่วนของครัวแล้วก็ห้องน้ำเนอะด้านล่างก็จะสูงอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยห้องนอน Walk-in Closet เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องกลับมาถามเราด้วยนะว่าจริงๆแล้วกิจกรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเราใช้งานพื้นที่ไหนมากที่สุดครับ อย่างในส่วนของห้องนอนด้านบนน่ะผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรานั่งกับนอนเป็นหลักนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบทำครัวนะ ใช้เวลาอยู่ภายในครัวเยอะเนี่ย แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างสูงหน่อย ตรงนี้คุณก็อาจจะต้องหาทางปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่เขาได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็น Dual Space ซึ่งมันมีความแตกต่างจาก Space แบบ Simplex เนี่ยมันได้ตอบโจทย์เขาไปแล้วแหละครับปิดท้ายด้วยคำถามเพิ่มเติมที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างห้อง Dual Space กับห้องแบบ Duplex นะครับ เริ่มกันด้วยเรื่องของที่ดินในโฉนดเลยนะครับ จริงๆแล้วการคำนวณพื้นที่ในโฉนดเนี่ยสำหรับห้องแบบ Dual Space เนี่ยเขาจะคำนวณเฉพาะพื้นที่ด้านล่างเท่านั้นนะครับ จะไม่เอาด้านบนมาคำนวณด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาคำนวณหรือว่าเราต้องเสียค่าพื้นที่ส่วนกลางเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะใช้เฉพาะแค่ พื้นที่ด้านล่างเท่านั้นแหละครับสำหรับห้องแบบ Dual Space ที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วโครงสร้างพื้นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กที่มีการคำนวณเรื่องของความปลอดภัยมาอย่างดีแล้ว ซึ่งก็ได้มาตรฐานแล้วก็เราก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแรงทนทานเลยแหละครับ หลังจากดูห้องตัวอย่างไปแล้วนะครับ ผมพาทุกคนขึ้นมาบนดาดฟ้า เราจะมาดูภาพรวมของโครงการ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางของโครงการกันบ้างนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการ High Rise สูง ยี่สิบเจ็ด ชั้นนะครับ มีจำนวนยูนิตเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบห้า ยูนิตเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆในย่านนี้นะครับ ที่เขาจะมีอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ยูนิตเลยละครับ Facilities ของที่นี่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายชั้นเลยนะครับ โดยเขามีการแยกออกเป็นทั้งหมด หก ระดับชั้นด้วยกันครับ ซึ่งการแยกแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกบ้านเนี่ยได้รับความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่พื้นที่บนดาดฟ้าชั้น ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Sky Terrace ครับ พื้นที่สวนที่คุณสามารถจะมานั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจ ดูวิวได้นะครับ ขึ้นมาตอนกลางคืนนี่โอ้โห วิวสวยมากๆเลยนะฮะ จากชั้นนี้ลงไปหนึ่งชั้นเนี่ย บริเวณชั้น ยี่สิบหก ก็จะมีพื้นที่ Pocket Garden นะครับ ที่ให้เราสามารถมานั่งพักผ่อนเดินเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีไฮไลท์คือตรงพื้นเนี่ยเขาจะมีจุดไฟนำทางดูดาวเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ครับ ซึ่งถ้าเรามองตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลย ตอนนี้ผมพาทุกคนลงมาที่ชั้น สิบเก้า นะครับ ซึ่ง Facilities หลักๆเนี่ยจะอยู่บนชั้นนี้เลยนะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งนะครับ คือทางด้านหน้าอาคารกับด้านหลังอาคารครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ เป็นพื้นที่ของ ฟิตเนส ครับ ซึ่งเขาให้ชื่อว่า Social Fitness Club นะครับ จะเห็นว่าเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะ เป็น Double Volume แบบนี้ด้วย แต่ความน่าสนใจก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันจะเป็นพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายเท่านั้นนะครับ แต่เขามีการผสานเอาฟังก์ชันที่เป็นลักษณะของการนั่งเล่น การพบปะพูดคุย เพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเข้ามาครับ ในความที่มันเป็น Double Volume เนี่ยนะครับ เขาจะมีการดีไซน์ให้เป็น Split Level ด้วย ก็คือมีการซอยแบ่งครึ่งชั้นครับ จากชั้นล่างครึ่งชั้นมาจะเจอกับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะ แล้วก็ขึ้นไปอีกครึ่งชั้นจะเจอกับพื้นที่ด้านบน ด้านบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ Sky Yoga and Zumba นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการออกกำลังกายนะ บริเวณฟิตเนสตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นวิวทางฝั่งตะวันออก ตะวันตก แล้วก็ทิศใต้ครับ แล้วก็วิวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวิวไฮไลท์ก็คือมองไปเห็นพื้นที่สีเขียวของมักกะสันนะ รวมถึงวิวทางฝั่งอโศกด้วย ในส่วนของเครื่องออกกำลังกายนี่ก็มีเพียบพร้อมเลยนะคะ จะเห็นว่ามีกระจายอยู่ตามจุดต่างๆเลย แล้วก็อีกนิดนึงที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องงานดีไซน์ของพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังคงตามธีมเรื่องของอวกาศอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะ มีการใช้สีดำแล้วก็สีทอง แล้วก็จะมีเส้นสายที่ยังเห็นความ dynamic นะครับ ทั้งพื้นผนังแล้วก็ฝ้าเลย มันจะมีเส้นที่เขามีการซ่อน lighting เข้าไปด้านในด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำให้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันดู dynamic น่าสนใจแล้วก็ไปด้วยกันกับการที่เป็นฟิตเนสเลยแหละครับ แม่ บรรยากาศมันดีนะฮะ ดีจนแบบลืมไปเลยว่าจริงๆเรากำลังทำงานยังรีวิวอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นฝั่งด้านหน้าของชั้น สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำขนาด สี่จุดห้า เมตรคูณยี่สิบห้า เมตรนะครับ เป็นสระฮาล์ฟโอลิมปิกยาวๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งเป็นสระระบบน้ำเกลือนะครับ แล้วก็เป็น Infinity Edge Pool ด้วย เวลาเราว่ายน้ำไปเนี่ย โอ้โห มัน ได้วิวเมืองทางฝั่งพระรามเก้าที่มองไปไกลๆนี่แบบโอ้โห สวยงามมากๆ เมื่อกี้นี่ผมก็เคลิ้มไปเลยนะฮะใกล้ๆกันครับจะมี Sky Rise Onsen นะครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องออนเซ็นที่เขามีการแยกชายหญิงไว้เลย สามารถจะมานอนผ่อนคลายแช่น้ำได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินออกไปใช้บริการข้างนอกนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ Facilities ของชั้นนี้แหละครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูพื้นที่ส่วนกลางบนชั้นหนึ่งกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Main Lobby ครับ เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่ามีพนักงานต้อนรับด้วยนะครับ ซึ่งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งความพิเศษของโครงการนี้ที่แตกต่างจากโครงการอื่นเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีบริการ Hotel Service ครับ เป็นบริการเหมือนโรงแรมระดับ ห้า ดาวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันบริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็น Welcome Lounge นะครับ ก็คือจะมีมุมนั่งเล่นที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ก็สามารถจะมารองรับแขกบริเวณนี้ได้นะครับ จาก main lobby ซึ่งเป็น double volume แล้วก็มีความ grand อลังการมากๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีบันไดที่พาเราขึ้นมาชั้นลอยครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของ Craft Cafe and Co-working Space ครับ เดี๋ยวตามผมมาดูด้านในเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะรองรับกิจกรรมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มีความหลากหลายมากๆนะครับ เริ่มจากจุดแรกก็คือเป็น Craft Cafe ตรงนี้เนี่ยเขาจะแต่งออกมาเป็น pantry นะครับ เราสามารถจะชวนเพื่อนมาปาร์ตี้มานั่งกินอะไรกันเบาๆได้นะครับ พอเราเดินเข้ามาด้านในเนี่ยจะเป็นมุมที่มีความ entertain มากยิ่งขึ้นแล้วนี่เขาจะมีโต๊ะพูลให้ด้วยนะครับว่าแล้วว่าเดี๋ยวขอสักช็อตหนึ่งแล้วกันนะ ปัง <laughs> บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปเนี่ยว่าลักษณะของโต๊ะเก้าอี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากด้านล่างชัดเจนเลยนะครับก็จะเป็นโต๊ะทรงสูงเก้าอี้ทรงสูงเหมือนเป็น feel เคาน์เตอร์บาร์นะแล้วก็มุมนี้จะเป็นโซฟาที่นั่งสบายๆเลยนะครับอีกจุดหนึ่งคือ ห้องประชุมครับ เราสามารถจะมาประชุมงานวิดีโอคอลใครที่แบบ work from home ก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือน้องๆคนไหนที่แบบเรียนออนไลน์เนอะอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศก็มาใช้ห้องประชุมนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นห้องประชุมที่มีความเป็นส่วนตัวทีเดียวเลยนะครับ พื้นที่ส่วนกลางบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีพื้นที่สวนด้วยแหละครับเป็นพื้นที่ของ Secret Garden นะครับเป็นสวนแนวยาวที่มีดีไซน์เล่นระดับนะครับจากทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ต่ำหน่อยนะพอเราค่อยๆเดินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นทางซิกแซกด้วยเนาะระหว่างทางจะมีการออกแบบ water feature นะฮะให้กระจายอยู่ตามจุดต่างๆครับ บริเวณ Secret Garden เนี่ยนะครับเราจะเห็นงานดีไซน์ที่เป็นเส้นสายโฉบเฉี่ยวแสดงถึง movement แล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนที่จอดรถของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นระบบ Auto Parking นะครับจอดได้ทั้งหมด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิตทั้งหมดโดยระบบ Auto Parking ของที่นี่จะมีจำนวน สาม bay ด้วยกันพอเวลาเราจะออกจากโครงการก็มานั่งรอตรงพื้นที่ waiting area ได้นะครับนอกจากนั้นจะมีที่จอดรถไฟฟ้าพร้อม อี วี Charger ไว้ให้ด้วยจำนวน สอง คันครับ ปิดท้ายกันด้วยเรื่อง location นะครับโครงการ knightsbridge Space พระราม เก้าเนี่ยตั้งอยู่บนถนนดินแดงใกล้ๆกับแยกพระราม เก้านะครับสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานี เอ็ม อาร์ ที พระราม เก้านะครับห่างออกไปเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นแหละครับจากโครงการเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังเส้นรัชดาอโศกสุขุมวิทได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีทางด่วนศรีรัชอยู่ด้านหลังโครงการด้วยทำเลนี้จะมีทั้งที่อยู่อาศัย office building แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเยอะมากเลยนะครับทั้งเซ็นทรัลพระราม เก้า ฟอร์จูน เทสโก้โลตัส เอสพลานาดรัชดาและเดอะสตรีทรัชดาครับถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 นะครับหรือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ origin dot co dot th ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูห้องตัวอย่างของจริงนะมาดูว่าห้อง Dual Space ที่มีความสูงจากพื้นถึงฝ้า สี่จุดสอง เมตรเนี่ยมันให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างไปยังไงบ้างครับ วันนี้อาบอกแบบกับผมแก๊ปธนเวชไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel แก๊ปธนเวชด้วยนะครับแล้วมาตามดูกันว่า อี พี หน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนครับไปแล้วครับ